เราจะพามาดูบ่อปลานะครับผม เออบ่อปลานะครับเนี่ย นี่ครับให้ดู <laughs> ให้ดูเป็นบ่อปลานะครับเนี่ยเออไอ ถือว่าเป็นการปล่อยปลาไปในตัวนะครับผม นี่นะฮะน้ำมันมามากเลยนะครับผมดู นี่ฮะดูที่จริงมันเป็นทางเดินนะครับ นี่เป็นไง โอ้โห เออใครได้ไปก็โชคดีไปนะครับ ออกหมดนะฮะปลาตอนนี้นะครับ <laughs> เออไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวได้กินทุกคน เออดู ดูสิครับนี่ โอ้โหดูดูบ้านกรุงวันชัยนะฮะ โอ้โหไปหมดเลยนะครับดู ไปหมดเลยนะครับไม่เหลืออะไรเลยนะฮะ ไปเลยลูกไปเลยลูกเออกูจะล้างบ่อพอดีอะไป ออกไปเลยเดี๋ยวจะปลานิลมาปล่อยแล้ว อืมไป ปล่อยเป็นอิสระไปได้เลย เชิญ ไปบ้านใครก็ไปกินไปให้เขาเป็นอาหารให้อิ่มเด้อไป ไปเลยไปเลยไปเลย ไม่โกรธไม่แค้นนะครับ ดูจากน้ำเสียงก็รู้ไม่โกรธไม่แค้น ลาไปก่อนสวัสดีครับ